บังคักบังแน่ทลาคิดจังใดก็ให้บอกมาบังคิงบังหุ่นบังหน้าหูบอกว่าใจมันละลายมาเวียนมาวนมาหยอกแต่บอกบอกรู้สึกจังได้บ่ยอมเปิดความในใจคือสิได้เจ้าไข่แดงแม่นผู้ใดมาแนมเบิ่งแม่นผู้ใดมาต้อมเบิ่งถือตาถือใจก็ให้บอกไปอย่ามัวแต่คิดลังเลแม่นละผู้ใดมาแนมเบิ่งแม่นละผู้ใดมาซ่อมเบิ่งสิหักปานใดก็คงบ่ได้หากอายบ่ยอมสิเพแค่อายแนมมาก็อ่อนแอแลเบิ่งบาดใดหัวใจสิเพสิเพสิเพแค่อายแนมมาก็อ่อนแอแลเบิ่งบาดใดหัวใจสิเพสิเพสิเพแค่อายแนมมาก็อ่อนแอแลเบิ่งบาดใดหัวใจสิเพสิเพสิเพแค่อายแนมมาก็อ่อนแอแลเบิ่งบาดใดหัวใจสิเพสิเพสิเพ อยากรู้ที่จ้องมาที่สบตาอยากรู้ว่าคิดยังไง อยากถามให้แน่ใจว่ามีใครในหัวใจหรือยัง อยากรู้ก็ต้องลองถ้าแค่จ้องแค่มองอาจผิดหวัง หากคิดจริงจังช่วยมากระซิบฟังคิดยังไง แค่ไอเนี่ยมาก็อ่อนแอแลเบิ่งบัดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพ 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 แค่ไอเนี่ยมาก็อ่อนแอแลเบิ่งบัดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพ
ตอนนี้ทีมงานกำลังทดสอบเสียงนะครับ ใช้กี่โมงอะครับ
เดี๋ยวต้องรอเจ้าภาพเขามาจุดธูปบอกที่งานครับ
น่าจะประมาณเท่าไหร่2 ทุ่ม
ครับกี้โทรไปเขาว่าจะกำลังจะมาแล้วเจ้าภาพ
อืมครับ
1 2 1 2 3 4ครับกราบสวัสดีนะครับมิตรรักนักชมนะครับชาววัดทิพวาสนะครับครับค่ำคืนวันนี้ก็ได้เกียรติกับ คุณสมศักดิ์นะฮะ
ผมน้องได้
คุณถนอมศักดิ์นะครับ ที่ทำการแก้บนนะฮะ ท่านท้าวเทพสุวรรณนะครับ ประสบความสำเร็จนะทีนี้ได้นำภาพยนตร์มาเสนอฉายในการแก้บนนะครับจึงกราบขอบพระคุณมากครับที่ว่าถือไว้วางใจของเป้และกระบังภาพยนตร์นะครับที่ทำงานมา ฉายในค่ำคืนวันนี้นะครับ ขอเรียนเชิญนะตอนนี้ก็จะได้เวลาฉายนะครับทุกท่านที่อยู่ภายนอกนะครับ มาจับจองไปที่ของเจ้าของที่นั่งนะฮะกันได้นะครับสำหรับช่วงนี้ เราก็จะทำการเสนอฉายกันแล้วนะครับ
ศูนย์ควบคุมในแอตกิน มีผู้อยากผิดพลาดกับการทดลอง ลูกเรือตายกันหมด ตัวยานอาทีน่าเสียหายหนักมาก ฉันกำลังไปที่แคปซูล แต่เมื่อสัตว์ทดลองหลุดออกมา ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว นี่มันอะไรกัน เปิดประตูบ้านนี่อยู่นี้เลย นี่คลาวาเด เราจะเปิดประตูแคปซูลหลบหนีให้และจะเอาตัวอย่างออกมา ด็อกเตอร์ ศูนย์ควบคุมตอนนี้กำลังเก็บกล่องตัวอย่าง
ครับไงก็สวัสดีด้วยครับผมเป้ลาดกระบังครับภาพยนตร์
เมื่อก่อนอยู่ทีมงานไหนมั่งนะ
ก็คือเริ่มต้นเลยนะครับที่บ้านผมทำเครื่องไฟ เริ่มจากคุณพ่อมา แล้วก็คือในญาติพี่น้องเรา ก็เป็นวงการบันเทิงหมดเลยมีเครื่องไฟมีภาพยนตร์ทุกอย่างครับ
อืม
คือผมก็เลยคลุกคลีตรงนี้มาตั้งแต่เด็ก
เคยไปติดไฟให้ตามหน่วยไหนมามั่ง
คือของลุงครับสีเขียวภาพยนตร์แล้วก็มัจฉาภาพยนตร์
อือฮึ
ครับ
หน่วยไหนที่ไปบ่อยๆที่สุดอ่ะ
สีเขียวภาพยนตร์ครับ
เป็นยังไงช่วงนั้น
ช่วงนั้นผมเป็นเด็กครับแล้วก็ ทางบ้านเราทำเครื่องไฟไม่มีงาน เสาร์อาทิตย์พ่อจะไปส่ง
ตอนที่เป็นเด็กเนี่ยให้ไปช่วยเขาทำอะไรมั่งเนี่ย
ก็ทุกอย่างครับแบกโครงยกตู้ ทุกอย่างเลยครับ
เออ แล้วมันจะมีช่วงเฟื่องฟู
ครับ
เราได้อยู่ในช่วงนั้นไหม
อยู่ครับ
เป็นยังไงเล่าบรรยากาศให้ฟังหน่อย
ก็คือเสื้อผมอะ
ได้รับข้อความจากนายแล้วมันโอเคไหม
ตากแดดอะ ตากสมมติเปียกเนี่ย
นั่นหมายความว่าไงไม่รู้
คือไปต่อครับคือวันเดียวเก็บของเช้าวันไปต่อ
กรงหมีกริซลี่
คือแบบนี้ตลอดเลยครับช่วงผมปิดเทอม
ก็คือจะรันไปเรื่อยๆ
ใช่ครับคือ
คือแสดงว่างานมันชุกชุมมาก
ชุกครับ
อย่างเราไปไกลที่สุดที่ไหนเนี่ย
ใต้ครับ
ลงใต้เลย
ลงใต้
ที่ไหน
ประจวบครับ
ประจวบ
ครับอันนั้นรู้สึกจะเป็นงาน แสงสีเสียงครับ
แสงสีเสียง
คือเขาไปฉาย ขออนุญาตเอ่ยนามครับให้ในหลวงท่านดูครับ
อ๋อ5 ธันวาอย่างนี้เหรอ
คือเป็นเหมือนกับระลึกท่านนะครับ
อ๋อเป็นระลึกท่าน
แต่คือตอนนั้นผมยังเยาว์วัยอยู่ก็ยังเด็กก็คือแบบช่วงนั้นก็ไม่มีโทรศัพท์ไม่มีอะไรอะไรเงี้ย
อ่าก็คือวันนั้นเราประทับใจเลย
เอาปืนลง
ประทับใจครับประทับ
แหละใช่ไหม
รู้มันไม่ชอบปืนเอาลง
ใจครับ
ไปฉายกี่วันน่ะ
เอาปืนลง
อันนั้นเราเดินทาง เขามีรถมารับครับรถทหารมารับครับ
อ๋อครับ
เราก็อุปกรณ์ขึ้นรถไปแล้วก็ไปทำการ
แสง
ฉายครับ
วันนั้นลงจอกี่เมตร
คือตอนนั้นมันเป็นจอ
จอ
เขาใช้น้ำตกครับเป็น
ไม่เป็นไร
น้ำตกเป็นฉาก
อ๋อเป็นม่านน้ำ
นึกออกไหมครับ ครับแล้วเราขึ้นนั่งร้านขึ้นไป พิธีอยู่กลางงานเราจะฉายแสงลงมา
โปรเจคเตอร์อย่างนี้เหรอ
ครับชุดฉายเราครับทหารต้องช่วยกันชักลอกขึ้นไป
คือยังไงเล่าให้ฟังให้ชัดเจนหน่อยชุดฉายยังไง
คือ ชุดฉายคือชุดฟิล์มครับ
นาย
อ๋อเป็นฟิล์ม
ใช่ครับ
อ๋อเอาฟิล์มฉายในม่านน้ำ
ใช่ครับคือทางงานเขาจะ
อ๋อ
ร้ายมันเหรอ
กำหนดฟิล์มมาให้ในหลวงรัชกาล
เป็นพระกรณียกิจของท่านใช่ไหม
ที่ 9 ใช่ครับใช่ครับครับคือเราไปถ่ายในงานครับ
อ๋อ
คือเราจะตั้งนั่งร้านขึ้นไปอยู่ข้ามอยู่เหนือเวลาพิธีครับแล้วก็จะฉาย
คือเอาเครื่องฟิล์มนี่แหละ
ใช่ครับ
ตั้งกี่ชั้นกี่ชั้น
ตอนนั้นน่าจะ
หรือมันทำให้นาย
6 ชั้นได้มั้งครับ
โอ้ก็สูง
สูงครับเพราะมันต้องยิงผ่านพิธีลงไปครับ
อย่างนี้มัน เครื่องอ่ะเครื่องที่มันใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่ครับเตาฉายเตาอาร์คเนี่ยครับ
<laughs> มันกดได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ
ที่นายจะกลัว
กดลงมาเนี่ยนะ
เขาชัก
ผ่อนคลาย
ทหารช่วยกันชักขึ้นไปครับผมจำนั้นได้เลยครับ
<laughs> เออเออเออมันไม่ใช่เบาๆเนาะ
ครับแล้วคือผมเป็นเด็กไงคือแบบเราไปช่วยออกหน่วยออกอะไรเงี้ยเราก็ไปกับเขา
อืมหกชั้นนี่มันก็เท่ากับโอ้โห หกชั้นนั่งร้าน
เนี่ยครับก็สูงประมาณเท่าโครงจอนะครับ
ฉันคิดเองหรือเปล่าว่ามันตัวใหญ่
โอ้โหเอาเรื่องเหมือนกันนะ
เอาเรื่องครับแต่คือเราเขามีหน่วยงานทหารช่วยเหลือครับเราแค่ไปเซตอย่างเดียว
เอาเรื่องเอาเรื่อง อืม
นั่นคือประทับใจของผมแบบ
ประทับใจเลยว่างั้น คิดยังไงมาทำหน่วยหนัง เอาตรงๆเลย
ก็ ใจมันชอบมันตั้งแต่เด็กๆแล้วครับแล้วพื้นเพบ้านเราเนี่ยมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วมันต้องมีทั้งเครื่องไฟ
เรากำลังออกตรวจตอนเช้า ไม่แล้ว
ลุงก็มีหนังแล้วเราก็ไป
เจอนี่ ขอฉันมือหน่อย
ซับ ไงอ่ะคือเก็บเกี่ยวอย่างเงี้ยมาครับ
มันซึมซับ
เลย ใช่ครับ
เราเคยฉายฟิล์มไหม
ฉายครับ คือเริ่มต้นระบบฟิล์มครับ
อ๋อเริ่มมาจากระบบฟิล์มเลย
ระบบฟิล์มครับ
ฟิล์มเตาถ่าน
ผมสมัยผมที่ผมทำนี่คือเป็นซีนอนแล้วครับ
เป็นซีนอนกี่โลอะฮะ
แล้วครับ 3 โลครับ
3 โล
ครับก็ได้ อุปถัมภ์จากลุงตีครับมัจฉาภาพยนตร์
อ๋อมาฉา
คือให้สืบทอดมา
อืม อยากทราบเหมือนกันอ่ะไอ้ระยะการฉายเนี่ยมันต้องใช้กี่เมตรจากจอมาเครื่องฉายอ่ะ
ก็อย่าง8 เมตรเนี่ยครับ
จริงๆแล้วหลายหมื่นล้าน
ก็สัก 24
บวก20,000 ค่าโมเดลของเราเพิ่งทุบไป
ครับอย่างถ้าเป็น
อันนี้หมายถึงฟิล์มนะเอาฟิล์มก่อน
ใช่ครับใช่ครับ 8 เมตรนะครับอยู่24
ร่วงไป
24 เมตร
ครับ
20%
แล้วไล่ไปเรื่อยๆแหละครับพวก10 เมตรอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับเราก็คือเริ่มไล่ระยะไปเรื่อยๆเรื่อยๆตามความใหญ่ของจอ
ไล่ อ๋ออย่างสมมุติว่าถ้า10
เราไม่ต้องถอย
เมตรนี่มันต้องเท่าไหร่
ก็ขยับไปอีก4 เมตรครับอีก2 ช่อง
อ๋อก็คืออย่างละ4อย่างละ4 ไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะ
ใช่สิ
เอาตัวอย่างงานวิจัยกลับขึ้นยานมาแล้วถึงยานหลบหนี
เพราะเรานับตามโครงครับช่องละ 2 เมตร2 เมตร
แล้วถ้าเป็นดิจิตอลล่ะ
จะระเบิดไป แต่กล่องบรรจุออกแบบมาให้รอดจากการกลับสู่โลก
ดิจิตอลก็ ระยะซูมมันไม่เหมือนกับหัวฉายครับ
สมาคมอุกกาบาตอเมริกันรายงาน
มันใกล้กว่าเดิมไหม
ใช่ครับอันนี้ก็
อุกกาบาตตกตอนใต้ของไวโอมิง
จากจอมาถึงเครื่องฉายนี่ก็15
ที่เราต้องทำก็คือไปเอามันกลับ
เมตร
อ๋อ 8เมตร
คือมันไม่เหมือนกันครับ
จาก24ก็เป็น15
ครับ15แต่เมื่อก่อนเคยคนนั่งไกลๆแบบคนตอนนี้
มันโล่งๆกว้างๆอะเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็เมื่อก่อนก็แปลกใจนะเห็นในรูปอย่างเงี้ย
อ่า
ทำไมตั้งเครื่องเสียงฉายทำไมมันติดหน้าจอเหลือเกิน
อ่า ครับคือเดี๋ยวนี้มันก็ต้องบอ
ใช่ไหม
เธอรับมือกับพวกนักข่าวฉันจะให้เบิร์กไปจัดการกับกล่อง
กว่าตาม ยังไง การ
วิวัฒนาการของเครื่องฉายเล่าช่วงที่เราประทับใจให้ฟังหน่อย
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ มันเยอะครับ คือ
เอาสักเหตุการณ์หนึ่งเอาตรงที่แบบคนดูเยอะๆอะ ที่เราไปฉายหนังเนี้ย
โอ้โห มันบอกไม่ได้เลยครับว่าผมติดตาม อยู่คุกคี ตลอดเลยครับ
มัน
อย่างของผม
มีช่วงไอ้นี่ไหมแบบ ไม่สามารถลงจากแท่นได้อะเพราะว่าคนมันเยอะมีไหมมีให้เห็นบ้างไหม
ก็สมัยก่อนหนังกลางแปลงนี่เฟื่องฟูนะครับ
เราอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ที่ไหน
โอ้โห บอกไม่ได้เลยครับมันผมเด็กผมไปทั่วเลยครับ
ไปทั่ว
ไปกับหน่วยลุงนะ
เราก็จำไม่ได้ว่าที่ไหนมั่งอะนะ
ใช่ครับมันเราไปเยอะครับ
ช่วงนั้นเราไปลงที่ไหนบ่อยที่สุด
คือ ลุงเขาไปโอ้โหมันงานลุงเขาเยอะครับคือไปตรงนี้ตรงนั้นเราไม่ได้ที่ไปกับเขาสมัยก่อนเราไม่สามารถแบบเอ้ยวันนี้ลุงตรงไหนลุงอะไรเงี้ยคือเราไม่ที่ว่า ป้าเขาจะบอกว่าเอ้ยมีงานนะ เราก็เตรียมตัวแล้ว
มันมีบ้างไหมแบบที่เราไปลงประจำแบบอย่างสมมติว่าในกรุงเทพหรือว่าปทุมหรือว่า
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยที่เรา
อันนี้ ผมจะบอกเลยนึงว่าเราจะบอกว่าที่ประจำไม่ได้เพราะหนึ่งเราต้องอยู่ที่ลูกค้า นะครับอยู่ที่เจ้าภาพ ลพบุรีผมก็ไป ฮะ
เฮ้ยมาร์ค
ลำลูกกา
เอ
ทุกที่ครับปทุมครับ
ปทุม คือมันไปหมดเลยว่างั้น
คือไปหมดเลยครับไม่ก็คือของผมครับคือของลุงอ่ะของลุงเขาไปทั่วครับอยุธยาอะไรเงี้ยไป นนทบุรีเงี้ย
คือในละแวกที่แบบปริมณฑลอะไรนี่เราเก็บมาเรียบเลย
ใช่ครับ แต่คือผมคุกคีอยู่กับตรงนี้ครับ
อืม
แต่คือมาทำจริงจังเองก็ในยุคของเป็นเตาซีนอนครับ
เป็นเตาซีนอน
ครับ
แล้วหยุด ฉายหรือยังเรื่องระบบฟิล์มหรือยังฉายอยู่
ยังครับยังครับ
ก็ยังมีให้เห็นอยู่
ยังมีให้เห็นอยู่ครับ
อ๋อ
ยังมีให้เห็น
แล้วฟิล์มนี้เราไปหาที่ไหน
ก็ฟิล์มสมัยก่อนเราก็ต้องเช่าที่ พระนครฟิล์มนะ
พระนครฟิล์ม
ใช่ครับ
ยังมีอยู่เหรอ
ตอนนี้เขาไม่มีละ
ไม่ทำแล้ว
ไม่ทำแล้วตอนนี้เราก็ต้อง
พระนครฟิล์มนี่อะไรธนาใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
อยู่ที่ตรง
แล้วอย่างเงี้ยเราจะไปหาที่ไหนถ้าเขาเลิกไปแล้วเงี้ย
ก็ตอนนี้เราพอถ้ารับงานเนี่ยผมก็จะบอกกับลูกค้าว่าถ้าเป็นระบบฟิล์มเนี่ยผมจะ book หนังไม่ได้ ใช่ไหมครับคือก็ต้องเป็นของกาลเวลาเพราะฟิล์มอ่ะมันจะไม่ผลิตหนังใหม่ๆแล้วใช่ไหมแล้วก็จะเป็นหนังที่ย้อนในยุคที่มันมี
มันจะเป็นหนังเก่า
หนังเก่าครับ
แต่ว่าก็ เราก็ต้องไปสืบหาว่า
คือถามหน่วยหนังพี่ๆที่พอมีฟิล์มเรื่องนี้ไหมอะไรเงี้ยครับ
มันมีไหมแบบว่าเจ้าภาพเขาอยากได้ระบบฟิล์มแต่เจาะจงหนัง
ก็มีครับ ก็มีครับ
คือต้องหาให้ได้ก่อน
ใช่ครับเราคือผมก็ต้องบอกว่าผมต้อง ไปถามพี่ๆก่อนนะว่ามีไหมผมถึงจะมารับงานผมจะไม่รับงานก่อนว่า เดี๋ยวพอถึงหน้างานแล้วเราไม่มีของให้ลูกค้าเนี่ยเราเสีย